ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมคลิปนี้พามาเก็บตกครับ บัตร1,100เมื่อกี้ก็บอกบัตร1,100ก็เลยจะพาเก็บบรรยากาศนิดนึงครับผมมาจาก ที่เขาลง25,000นะครับ3บัตรคนละ8,400บัตรละ8,400ก็เลย วิ่งผ่านมาเก็บตกดูบรรยากาศกันสักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องบัตร1,100นะครับเดี๋ยวไปกันครับผม อ้าวมาถึงใส่เลยครับผม
อย่ามาทายเด้อป่ายังบ่ได้อยู่มื้อนี้
<laughs>
ลงบ่ดีเด้อคนน่ะ
ไอ้จวดนี่ <laughs> เอ้ย
นักรบย่อมมีบาดแผล
เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาได้ยินบอกว่าหว่านเหเป็นกีฬาอะไรนะ
เป็นกีฬาที่เปลืองตังค์มากที่สุด
<laughs> โอ้หว่านเหเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เปลืองตังค์มากที่สุดจะบอกงั้นนะ
กีฬาชนิดหนึ่ง
ลงทุนเยอะด้วยใช่ไหม
ปวดให้หน่อยปวดให้หน่อยพี่
เอาผมมาได้ถูกจังหวะเอาหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
เอาอีกแล้วเป็นไหนล่ะ ลากมอไซค์พักก็ได้เงี้ย
เอานะเอานะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งแล้ว ครับ จากกีฬาหว่านเรามาเป็นกีฬาลากครับเอามาดูกัน มอม หอยหลายบ่
คักเลย
เดี๋ยวคักเลยโอ้ย
คนชอบหอยนี่คุณมาถือกว่าแล้วนี่ ผมเก่งบ่ครับอยู่นี่
อันนี้1,100เนาะ วันนี้1,100อ๋อบัตรพัน
โอ้หอย
ฮะโอ้
หอยเยอะเลยซื้อ ชอบหอย
ซื้อบ่อนี้เพราะหอยหลาย
ใช่
<laughs> เอาแล้วครับพี่น้อง
หาหอยครับ
เอา
ตามหาหอยจนเจอ ไอ้นี่ถือเลยเก็บหอยนะโคตรพ่อโคตรแม่หอยเลยดิ
มีโคตรด้วยครับ
นี่นะตัว
หอยโคตรโคตรอ้าว
แม่น
โยนแล้วครับ
นี่แต่หอยอ่อยต่อยเลยหอยมีแต่บ่มันมีหอยต่อยดอกอยู่นี่ บ่เอา
<laughs> แปลว่ายัง
เราจะเอาปลา
หอยต้อยคืออะไรอ่ะ
นี่ไงหอยต้อยชื่อต้อย
ฮะ อะไรนะ
แกชื่อต้อย
อ๋อออกกันที่ใต้โอ้ตายแล้วโอ้
ต้อยหอย
บอกมีหอยต้อยด้วยอ้าวพี่น้องโอ้ยงงเลยมาเล่นมุกกันก็ไม่บอกเฮ้ย
ลังเขาซอน
ไม่ได้เจอกันประมาณ
ใจอยู่นี่ละบอก
ไม่ได้เจอกันประมาณเดือนกว่าครับผมยาวขึ้นเยอะครับผม
ฮะ
นี่ครับเขาเป็นแชมป์สนามคนละ2งาน <laughs> คือวานนั้นคนละ2งานวันนั้นไม่มีใครล้มเขาได้ครับ <laughs> มาพี่น้องเดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆรอบบ่อดูผลงานครับ
บ่มีหอดป่าตำแหบัน ถ้าอยู่กลาง
ทางนู้นก็เรียกจ้างหอยเนี่ย
เอาสักตัวสิ มีไหม
มาจากตัวโชว์กล้องนี้
ไอตัวหนึ่งมันมีปัญหาหรอก ได้อยู่แล้วตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งไม่มีปัญหาหรอกไอ้ยา3ครับผม นี่นะครับ แกบอกเป็นกีฬาชนิดหนึ่งครับ <laughs> ที่เปลืองตังค์เยอะที่สุด <laughs> ฉายาของเขาเฮ้ย เอาพี่น้องเดี๋ยวพาเดินเลาะอ้อมๆมาดูปลากันสักหน่อยครับ นั่นยังได้อยู่ครับยังได้อยู่นี่ขนาดเก็บตกนี่ <laughs> ถ้าเก็บไม่ตกเลยเยอะแยะอันนี้เก็บตก เอ้ยมอมกิโลนี่โอ้หลายตัวนี่ ประมาณสัก50พี่น้องบัตรพันนะครับบัตรพันเดียวครับ50โลณตอนนี้ครับไว้อีกประมาณ20โล
หอยจะเอา80
<laughs> ไอ้เหี้ย
นี่ไง ใกล้กล้องใช่ไหมเก็บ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 
เห็นไหมปลาอยากออกกล้องครับผม
เห็นแก่หอยแล้วเนี่ยมันเลยถูกมาก
เออ อู้ปลาใสงามครับ
ไอ้ลามาเอาปลาเส้นนี่แม่
ไอ้ละ
มันจิตายเมื่อไหร่ไม่ได้ถังแม่
อย่าเอาปลาไปใส่เนี่ย
เอา ที่มาของปลาก็เนื่องจากหว่านหาหอยนี่แหละครับเลยได้ปลาเป็นของแถม
ใส่สวย มีแต่ไส้นี้มีแต่ไส้นี้
สวยงามสวยงามครับผม โอ้ยพี่น้องได้หลายตัวนี้ได้หลาย
ว่าได้หลายเราได้เยอะ
อะไรชี้อะไรให้ผมดูอะไรให้ผมดูอะไร โอ้ นี่ครับสายปลาพี่น้องปลา ตัวอ้วนๆกลมๆอ้วนจนกลม หรือว่าปลาท้อง โอ้ ห้า ประมาณ40-50ได้ไหมป๋า เรา40กว่าแล้วนี่รุ่นนี้ ตัวใหญ่ตัวงาม มาพี่น้องมีปลาอยากออกเหเอ้ยอยากออกกล้องไหม <laughs> ปลาอยากออกเห อ๋อกระชังนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ
สกายฟาร์ม สกายฟาร์ม
อ๋อแล้วเจ้าของเหรอครับ อะไรนะครับ
สกาย
สกายฟาร์ม
ฟาร์ม
อ๋อสกายฟาร์มพี่น้องอยู่ที่ นี่ครับเกษตรวิสัย 101
สกายแปลว่าท้องฟ้า
อ๋อมีหน้า โจ้ชี้ฟ้าเมื่อกี้ <laughs> โจ้มันชี้บอกเจ้าของบ่อดูสกายสกายอะไรอยู่มั้งผมงงไงเมื่อกี้งง
ปึ๊บขาดเอาตกไปแล้วโอ้
โอ้ย
เพิ่งเอาเหล้าขึ้นเลย
โอ้ย หลายอยู่ครับนี่
ตัวปลาตก
ประมาณกี่โลครับนี่
ไปแล้ว
ไม่รู้ครับ
ไปถึงไหม
โอ้โห 30กว่าได้อยู่ครับ30-40นะครับ
40
ตัวใหญ่
จะได้
ครับผมครับ โอ้เนาะ นี่ครับ บ่อนี้ก็ไม่ใช่ใครครับเป็นหนุ่มตั้มครับหนุ่มตั้มของเรานี่แหละครับ อันนี้เก็บตกพี่น้องเก็บตกเขาลงแล้วผมเดินมาหาถ่ายบรรยากาศเก็บตก มีปลาอยากออกกล้องไหมจักตัวไหมน้อง <laughs>
จะโดนหรือเปล่า
โอ้ใครได้70โอ้ใครได้70ตึกตักตึกตักตึกตัก
ไม่มีอะไรเลย
ปึ๊บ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  มาไหมมาไหม
ครั้งที่แล้วโดน3ตัวครั้งนี้ไม่โดนอะไรเลย
ยังไม่โดนครับพี่น้อง เอาละครับมาแล้วครับมาจนได้ครับตัวหนึ่งใสงามๆ นี่ครับใสงามๆจัดไป
กะว่าสิได้บ่คน
ฮึบ มาโชว์สักตัวครับปื๊ดมาไหม มีไหม ไอ้ยานี่ครับปลาตัวนี้รอผม รอผมมาโอ้ย ประมาณกิโลครับนี่ในกระชัง
มัน
50อ๋อพี่น้องเอา
50 บวก
50 บวกครับ1,100 50 บวกจัดไปปลาใสงามด้วยเฮ้ยเอากล้องรอพร้อมกล้องพร้อม คนสาวแหพร้อมปลาพร้อมไหม <laughs> ถามด้วยปลาพร้อมไหม
ทางนู้นเป็นไงทางนู้นคือไหม
โอ้ทางนู้นคืออยู่ครับ โอ้ครับนี่ครับปลาพร้อม พร้อมที่จะเป็นพระเอกมาหนึ่งตัว จัดไปครับผมเรียบร้อย โอ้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  เดินไปเก็บมาครับ3 แต้มครับ3 แต้ม เอา เท่าที่เดินมา 4-5 คนก็เลท3 40 50 บวก
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เอาผมมาถึงหมดพอดี อ๋อผมมาถึงหมดพอดี ประมาณกี่โลพี่ อันนี้ฝั่งนี้20 กว่าพี่น้องมีหมานมากหมานน้อยครับสลับกัน เก็บมุมนี้สักหน่อยครับ มันต้องมีสักตัวเลยนะน้ำนิ่งๆนี่ เงียบๆมันต้องมีสักตัวแหละครับ มาครับพอได้ลุ้นอย่างที่ผมคิดไว้ไหม สักตัวไหน โอ้ได้ปลาเข็งครับนั่น เอาปลาเข็งใส่เข่งเข้าไปครับผม <laughs> โอ้โอ้โอ้ก็ได้หลายดิ นี่กิโลประมาณกิโลเนาะ ประมาณกิโลครับ20ขึ้นเหรอ ดูสักตัวไหมสักตัวไหมสักตัวไหม เข้าไหมครับเข้าไหมครับแกยังไม่เผยนะครับแกยังไม่เผยนะครับ เผยออกมาแล้วว่า บ่มี หรือมีมองไม่ชัด ไม่มีสักตัวครับโอ้ตัวหนึ่งเนอะตัวใบใหญ่ครับ เอาละครับเอาละครับทีมงานเก็บหอย <laughs> เก็บหอยครับของแถม <laughs> ของแซ่บครับของแถมพี่น้อง ครับหวานเก็บกันเรื่อยๆได้อยู่ตัวสองตัวสลับกันอยู่ครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเขาว่าหวานกันแล้ว มาเก็บตกเฉยๆพี่น้องเก็บตกบรรยากาศผมไปอยู่อีกบ่อหนึ่งมาครับ จากตัวนี้ครบรอบแล้วเดินครบรอบแล้ว
หมดปลาแล้ว
มันจะหมดจริงเหรอหมดจริงละอ่ะโอ้หมดจริงครับผม <laughs> เอาหมอมเอาไล่หอยใช่ไหมนั่นน่ะ
ไล่หอย
ไล่หอยแล้วก็หวานหอย คนอะไรชอบไล่หอยแล้วก็เก็บหอย เอามาลุ้นจักหน่อยพี่น้องมันต้องได้สักตัวเลยนะ ผมก็ชอบเกาะติดสถานการณ์ด้วยนะครับ
มันมีแต่หอยแหละขึ้นมาเนี่ย
มาพบกับหม่อมนะครับหม่อมหอยนะครับผม <laughs> เปิด เราทำหาไอ้ทำแห <laughs> ทำแหมาเพื่อหวานหอย แต่หอยไปไหนเบิด
เยอะ
แหห่าง
ห่างยังมี
หอยไม่เข้า
หอยก็ไม่เข้า
หอยไม่เข้าแห <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราหาเลี้ยงหอยแล้วให้เซียนแหไปตึกหอย เปลี่ยนแนวใหม่ไม่ตึกปลาแล้วครับตึกหอย
ล่าหอยอย่างเดียว
<laughs> ต้องเป็นคนที่หน้าหอยครับถึงจะไปตึกหอย
เราต้องล่าอย่างเดียว
ว้าวโอ้ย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 พี่น้องลากลงน้ำไปคืนครับโอ้
ล่าหอยอย่างเดียว
ย 60-70 โลแล้วมั้งเนี่ย
บอกแล้วว่าจะอยู่ใกล้ชิดอยู่
นี่ครับ น่าจะเป็นแชมป์สนามนี้ครับโจประมาณกิโล60ได้ไหมเนี่ย
น่าจะ ไกล
สูสีพี่น้อง50 บวกแล้วครับ นี่ครับแกเป็น เอา
ผมบ่ได้แอบดอกเส้น
ฮะ เอาโอ้อันนี้โอ้ยกทุนขึ้นแพแล้ว
เป็นเสี้ยนแล้ว
เสี้ยนแล้วพี่น้องมา นี่แหละจะบอก
มาได้แล้วเฮา
อ้าวหลงทางขึ้นแล้วครับ
อย่างนี้ผมได้ทุนโอ้ย
โอ้ยหมุนหลายรอบแล้วเกินครับหลงทาง
หาทางขึ้นมาได้มันด้านแห้ง
<laughs> นี่ครับที่มาของ
โอ้ยพี่เหยียบตัวนึงที่ต่ำก็เอาดอกขึ้นแล้วเหยียบตัวนึงนี่มันทีนี้
นะครับ เอามาลุ้นครับมาลุ้นครับ เรียกได้ว่า ไหนเป็นอาชีพหนึ่งครับ
ผมก็ลากขึ้นไปแล้วป๋า
ที่
เราต้องแยกเด็กแต่ละหนองอ่ะ
เรื่องตังที่สุด
สงสัยอยู่ครับเงินพันนี่มันมีถึงมาถึงหรอก
พี่น้องเปิดเบรกเข้าไป <laughs> อาชีพที่เปลืองตังค์ที่สุดจะบอกกันนะ
ใช่ กีฬาหว่านแหเป็นกีฬาที่เปลืองตังค์ที่สุด
ดูครับ เป็นกีฬาเป็นกีฬา
ใครไม่รู้อย่าลอง
<laughs> พอลองแล้วจะออกไม่ได้ ก็ได้ลองแล้วมันออกไม่ได้มันติดโอ้สองคนเอาไม่ได้สองคน
เอาสุดซอย เนี่ยที่เห็นจังสี่ผ่าดังไม่เห็นดีๆด้วย
เอ้ย
มันปิวแม่บอกให้ไปหลังถังหลังถัง
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่เอ้ยเนาะ นี่ คนนี้แกเป็นคนที่ชอบหวานแล้วหมานตลอด
เดี๋ยวโชว์ปลานิลเล็กก่อน
มีปลานิลเล็กจะโชว์ด้วย
โอ้ปลานิลเล็กด้วย
โอ้ว้าว <laughs> ปลานิลเล็กครับผมพี่น้อง นี่ครับจะบอกเป็นกีฬาที่เปลืองตังค์ที่สุดปลานิลเล็กๆเอง <laughs> อ่ะเจ๊พี่น้องเก็บตกครับเก็บตกมา เยี่ยมมาชมครับผมมาให้กำลังใจกันเนาะมาก็ มาเก็บบรรยากาศให้นิดหน่อยครับผมพี่น้อง สนุกสนานเช่นเคยครับมิตรภาพของเซียนแห มีมากมีน้อยสับๆกันครับแต่บ่อนี้คือบัตรละพันครับบัตรละพันปลาใสสวยด้วยครับผม มีส่วนมากก็ประมาณสัก40บวกครับ40บวก ทยอยขึ้นกันแล้วพี่น้องอันนี้บรรยากาศเก็บตกครับผมเดี๋ยวเราติดตามบ่อต่อไปนะครับบ่อนี้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวใครได้เยอะแท้รอผมด้วยโอ้ เอาพี่น้องโอ้โหแบกกันขึ้นไม่ไหวอ่ะไปดูก่อนเอาปลาโอ้ มันสุดยอด เต็มถังพอดี เต็มถังพอดีครับ ป๊าดพี่น้องยกแทบไม่ไหว เออ เอา
พอดี
ปืดเอา ปึ๊บ เออ ปึ๊บปึ๊บโอ้ปลาล่วงปลาล่วงโอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เกือบปริมครับปริม นี่
อ้วนดีเหรอ
คนได้ก็ได้ครับแต่ส่วนมากก็คืออยู่เรท40บวกครับ เรท40บวกพี่น้อง อ๋อพี่น้อง
โอ้ยบ่หลายดอกมันนี่ก็พ่อดอกบัตรพันเดียวเด้อ
คนตรงกลาง เอาคนตรงกลางเขาเอามาโชว์โอ้ยอยู่ตรงกลาง <laughs> ประมาณกี่โลครับคร่าวๆ
น่าจะ40อยู่ครับ
40ขึ้นอยู่ครับ40บวกอยู่ครับผม สวยๆส่วนนี้คือ
ใส่สวยๆ
ทีมอยู่ตรงกลางครับกลุ่มที่อยู่กลางๆตรงนู้นนะครับ พี่น้อง นี่ครับแกถามผมว่าสรยาทมีถุงยางไหม ผมมีครับนี่ครับถุงยางครับผม อันนี้ได้อยู่ครับนี่
3ตัวนะ
ครับโอ้ใส่แน่นๆเลยครับ นี่ ถามสรยาทมีถุงยางไหมครับ
ถุงยางอะไร
อ๋อไม่ใช่ครับถุงพัดเอ้ยถุงหิ้วพูดผิดเฮ้ย
ถุงยางอะไร ถุงหูหิ้วฟังผิด
ผมก็เดินหาให้เลยครับอย่างไวอ่ะพี่น้องโอ้ขอบคุณครับผม ฝากปลาไปกินด้วยครับผมพี่น้อง